Everybody get your fucking hands up.
อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับผมนะมาพบกับผมนะฮะในช่อง PA นะครับผมนะอ่ะวันนี้ก็ได้มาอยู่ในหน้าเกม Thai River Wonder นะฮะ แม่ค้าตลาดน้ำนั่นเอง มาเดี๋ยวเรากดเข้าสู่ตัวเกมไปได้เลยเนาะ มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วตลาดน้ำ ทุนมา 1,000 บาทเป๊ะเป๊ะเลยนะเพื่อนนะ โอเคเมื่อกี้ก็ เล่นไปเล่นโรม่ามาโอ้โหโรม่าพัดแตกดีมาก เมื่อกี้ถอนเงินไปแล้วครับผม10,000 กว่า วันนี้ก็ฝากเข้าใหม่ นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นสัก ทุนพันเล่นสักแบบ10 บาทไปก่อนแล้วกันนะฮะเราลองดูเชิงก่อนนะครับนะว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะ มา เย็ดดอเอาเรื่อง มา ไปเลยครับผมเพื่อนๆยังไงดีครับผม จะแจกหรือเปล่าวันนี้แม่ค้าเอ๋ยแม่ค้าจะแจกหรือเปล่า แม่ค้าเย็ดแค่ดอกนี้อุ้ยวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เล่นอะไรก็แตกโอ้โหเย็ดดอ โห40 บาท เอาเรื่องว่ะเพื่อน750กดซื้อมากเลย ไม่พูดรำทำเพลงอยู่แล้ว วันโหมดโอ้โหนี่คือซื้อ นี่คือซื้อไปแล้วจะต้องมารอ scatter ใช่ไหมเนี่ย วันโหมด นี่ขนาดกดซื้อนะเพื่อน ยังบอกวันโหมดเลย มา กดสตาร์ทไปเลยครับผมไม่รีรอนะฮะ อ๋อ ผมว่าตอนนี้น่าจะได้อยู่นะเพื่อนนะ ได้เล่นหรือเปล่าเพื่อนได้เล่นหรือเปล่าเย็ดดอดอกนี้ เย็ดเค มาดิครับ what the fuck what the fuck 300ดอกนี้มาดิครับโอ้โหไหลไป ไหลไปเพื่อนสวย แจ๋วดอกนี้เท่าไหร่ เปิดเดียว ได้มา600กว่าบาทเลยเพื่อน เฮ้ยวันนี้แจกจริงว่ะเพื่อนนะ โอ้โห มา ไปต่อเลยครับผม เพื่อนๆท่านใดนะครับผมนั้นที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะเพื่อนนะอ้าว มึงอย่าบอกเปิดให้กูเปิดเดียวเย็ดแค่กูไม่ยอมกูบอกแล้วว่ากูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม มาดิครับ ดอกนี้มาคืนทุนแล้วครับผมที่เหลือเป็นกำไรของเราแล้วเพื่อน กำไรจะได้เท่าไหร่วันนี้เอาหน่อยโอ้โห มา โจ๊ะโจ๊ะนะดอกเมื่อกี้ เอ้ามึงแจกให้กูแค่นี้เหรอ เกมแข็งว่ะเพื่อนนะ แข็งเหมือนอะไรไม่รู้ มา โอ้โห ผมว่ามันไม่น่าแจกแล้วเพื่อนนะ โอ้โหจริงๆด้วยเพื่อน ได้แค่คืนทุนนะเพื่อนนะ กำไรได้แค่นิดหน่อย100 กว่าบาทเองเพื่อนไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวลองซื้อเบ็ด5 บาทแล้วกัน มา กดไปเลยนะฮะ โอเคไม่ต้องรอวันหมดแล้วเพื่อน อ่ะไปเลยเพื่อนจังหวะนี้ โอ้โหมีแต่ตัวแพงว่ะ แล้วมันจะเข้าให้กูไหมเนี่ย มา โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน ตัวคิวขอหน้าแถวหน้าเย็ดแค่ไม่ตัวคิวก็เป็นตัวเจอะวะ โอ้โห วายใช้ไม่หมดเลยไปซะแล้ว สัญลักษณ์วายใช้ไม่หมดเลยนะเพื่อน มา โอ้โหรอบนี้ผมมองว่าน่าจะขาดทุนนะเพื่อนนะเพราะมันลงมาแต่ตัวแพงนะเพื่อนนะแล้วตัวแพงแม่งไม่ค่อยเข้าด้วย ดูดิ เนี่ย โอ้โห ไปครับผม ตอนนี้ไปยาวๆครับ โอเคมาสวย แจ๋ว มาได้เล่นละ เอาหน่อยโอ้โหวายมาอย่างนี้โคตรชอบเย็ดแค่วายมาแบบนี้โคตรชอบ โอ้โห มา big win แล้วครับผมเพื่อนๆโอเค ได้อยู่นะเพื่อนนะได้อยู่นะได้ทุนคืนอ่ะเพื่อนนะ ยังไม่ได้กำไรเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กำไรตอนไหนนะฮะ โอ้โห มา จัดไป ยังไงดอกนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่คิดจะแจกให้หนูเลยเหรอ มา จบแล้ว427 บาท ตายแล้วโอตายแล้ว มันซื้อเท่าไหร่วะ300อ๋อ เมื่อกี้ก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วเพื่อนนะ ซื้อไปอีกเพื่อน กดซื้อไปเลยนะฮะ ไปไม่ต้องรอแล้ววันหมด มากลับมาย้ำ กับ Thai River Wonders นะฮะแม่ค้าตลาดน้ำ หรือว่าลงเกลือไว้เนี่ย มันก็ไม่ถือว่าเกลือนะเพื่อนนะ มันอย่างน้อยมันก็คืนทุนให้เรานะฮะ แต่มันก็แจกนิดๆหน่อยๆนะ เอาหน่อยให้ได้ใช้วายหน่อยเพื่อนสวย มา7 บาทกูเลยเชื่อเขาเลยเมื่อกี้ กูได้มา7 บาท เย็ดเคมาดิครับ18 บาท อะไรกันครับเนี่ย เอาหน่อย คูณ6แล้วเพื่อน สงสัยเกมไม่แจกแล้ววะ ดอกนี้ขอปลาหมึกด้านหน้าได้ไหมโอ้ไม่มา โอ้โห เสียดายนะปลาหมึกเมื่อกี้คือถ้าโดนปลาหมึกเมื่อกี้นะผมบอกเลยนะวายเต็มเต็มนะเพื่อนนะ แล้วคือแบบถ้าวายแม่งเต็มจอนี่คือแม่งโคตรมันเลย มา รอบนี้ไม่แจกอ่ะเพื่อน มาดิครับ what the fuck มาดิฮะ ได้หรือเปล่ายังไง โอ้โหมันได้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยนะเพื่อนนะ มา ไปต่อครับผมช็อตสุดท้าย แปลว ยังไงดีเอ่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมว่าผมเล่นข้างนอกก่อนดีกว่า นะฮะ ผมว่าผมเล่นข้างนอกดีกว่านะฮะ เบ็ด10 บาท ไปก่อนเลยครับผม มา โอ้โห มา auto ไปก่อนเลย10 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวเรากด auto ไปเลยนะฮะ โอเควายมาจังหวะนี้โคตรสวย What the fuck โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอภิมหาวายโอ้เย็ดดอ191โอ้โหวายเต็มจอยัดแค่ มาดิครับ โอ้โห What the fuck โอ้เย็ดแค่ มาแตกนอกนี่เองโอ้โห เอาเรื่องว่ะเพื่อน มา โอ้โหช็อตเมื่อกี้คือแบบไหลยาวๆนะเพื่อนนะ ไหลยาวๆไปเลยเพื่อน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เกมไม่แจกครับเพื่อน เอาหน่อย โอ้โห อ่ะ ลองอีกสักรอบ ถ้า10 รอบรอบนี้ไม่เข้าผมขอเลิกนะฮะ กำไรจะได้แค่ไหนผมเอาแค่นั้นนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เกมมันไม่แจกก็ไม่เป็นไรนะฮะวันพระไม่ได้มีหนเดียวอยู่แล้วนะเพื่อนนะโอเคผมอาจจะมาเล่นเวลาผิดก็ได้นะฮะโอเค มาสตาร์ทไปเลยครับเพื่อน จังหวะนี้ สวย มา ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่สนใจนะฮะอยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time ดูก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆนะ คลิกแล้วทักไปบอกแอดมินได้เลยนะครับผมนะว่ามาจากผมนะฮะผมแนะนำ มา ดูตัวเกมยังไง ไอ้เหี้ยเกมไม่แจกของจริงว่ะเพื่อน มาเอาหน่อยเพื่อนเดียวเพื่อน ไปสู้เขาลูกพ่อ สู้เขาลูกพ่อสู้เขา สู้เขาลูกพ่อ what the fuck วายมาอภิมหาวายกูมาอีกแล้วเย็ดแค่ มาดิครับ โอ้โหเว้ย129โอเคสงสัยวันนี้จะได้กำไร แค่300อันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นพอแล้วเพื่อนนะโอเคก็ยังดีกว่าหมดตูดนะฮะหรือไม่ได้นั่นเองนะครับนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันสวัสดีครับ
No label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.